โอเคผมสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Pick The Story ทีนะครับ วันนี้เราก็จะมา review Android Box นะครับผมชื่อ Xiaomi TV Stick เป็นเวอร์ชัน 4K นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยใช้เวอร์ชัน Full HD มาแล้ว ซึ่งค่อนข้างประทับใจนะ ในการแบบใช้เจ้าตัวนี้นะ กลัวทุกคนไม่เชื่อนะนี่ผมซื้อมาจริงๆนะเว้ยตัวเวอร์ชันแรกอะเนี่ย จาก Rabbit Thailand นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ 2 ที่ผมซื้อมาจากร้านเดียวกันเลยนะ ซึ่งระยะห่างในการซื้อเนี่ย อันนี้คือผมซื้อมา 2011 นั้นตัวเวอร์ชันแรก 2021 เลย วันที่ 2 เดือน 2 ตัวเวอร์ชันที่2ครับผมซื้อมาในวันที่ 29 เดือน 12 2022นะใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ปีนะ เพิ่งจะเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในมันคร่าวๆก่อนละกันนะครับผม อย่างแรกก็จะเป็น user manual นะครับผม ซึ่ง user manual เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะ ใครอยากจะอ่านก็อ่านได้เลยนะฮะอย่างที่ 2 ก็จะเป็นตัว product นะครับผมนี่ฮะ xiaomi มีโลโก้ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับผม โดยตัว product นะครับผมมันเหมือนกับเวอร์ชั่นแรกที่ผมเคยใช้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น รูชาร์จเป็น micro USB นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย ผมคิดว่าตัวขนาดมันยาวกว่าตัวเวอร์ชั่นแรกที่ผมเคยใช้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรีโมทนะครับผม ซึ่งรีโมทตัวนี้ผมคิดว่าเหมือนมันยาวกว่าเวอร์ชันแรกที่ผมเคยใช้นะ เหมือนเวอร์ชันแรกมันจะสั้นกว่านิดนึง ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะแล้วก็มีโลโก้ xiaomi ตรงนี้ด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับอะแดปเตอร์ แล้วก็ สายชาร์จที่เป็น micro USB นะครับผมอะแดปเตอร์ตรงนี้ว่าใช้ยังไงครับ เวลาแบบ ทีวีของใครที่แบบว่าตรงนี้มันไม่สามารถเสียบเข้าได้ ก็จะเอาตัวนี้มาแปลงครับ เสียบนี่ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับหัวทีวีนะครับผมใช้ได้เหมือนกัน อย่างสุดท้ายก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นอะแดปเตอร์ 5 วัตต์นะครับผม 1 แอมป์ ซึ่ง ได้ใช้ไหมถามว่าถ้าสมมุติว่าใครมีทีวีที่มี USB อยู่ข้างทีวีอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าไม่จำเป็นนะฮะ อันนี้ เก็บไว้เลยก็ได้ ไม่ได้ใช้ สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่าผมเนี่ย ใช้ทีวีตัวที่เป็นเวอร์ชัน 4K แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเสพคอนเทนต์ที่มันเป็น 4K มากขึ้นนะ ก็เลยขายตัวเก่าไป แล้วก็ซื้อตัวใหม่เข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้นะ เพราะว่า ในคู่แข่งของมันอ่ะ มันจะมีตัว Chromecast with Google TV นะ ที่เป็นแบบ stick แล้วก็จิ้มตูดแล้วก็ใช้ได้เลยอ่ะ ซึ่งตัวนั้นอ่ะราคาอยู่ที่ประมาณ 2,300 บาทนะ ซึ่งตัวนี้ราคาประมาณ 1,800 บาท มันต่างกันประมาณ 500 บาท ซึ่งผมไปดูจากเว็บฝรั่งครับ ไปเทียบมาจากเว็บสเปคฝรั่งตัว CPU ของ เจ้าตัว Google กับเจ้าตัว Xiaomi อ่ะ CPU อ่ะของตัว Google อ่ะมันออกมาปี 2019 นะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันออกมาปี 2021 ซึ่งจากการเทียบสเปคแล้วอ่ะ เจ้าตัวนู้นอ่ะมันจะแรงกว่า แต่ว่ามันแรงกว่าแบบไม่มากอ่ะ แรงกว่าแบบเทียบกันแล้วแบบไม่ได้แบบแรง มากจนมีนัยสำคัญที่แบบว่ามันจะสามารถแบบตัวนี้มันอาจจะสู้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งราคากับราคา 500 บาทที่มัน ต่างกันนะผมคิดว่าตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับผม ส่วนแรม ก็ให้มาเท่ากันแล้วแต่ความจุเนี่ยไม่ชัวร์นะว่าให้มาเท่ากันหรือเปล่า แต่แรมมาให้มาเท่ากันแน่นอน จากการที่ผมไปเช็คมานะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นศูนย์ไทยเว้ย มันรับประกัน 1 ปีส่วนตัวของ Google อ่ะ ถึงมันจะ make in Thailand ก็จริงนะเว้ย ผลิตที่ไทยแต่ว่ามันก็เป็นประกันนอกอ่ะ มันเอาเข้ามาขายอีกทีนึงนะครับ ซึ่งถึงถามถึงความคุ้มค่าแล้วก็การรับประกันอ่ะ ผมคิดว่าตัวศูนย์ไทยน่าจะ work กว่า ก็เลยสั่งตัวนี้มานะ แล้วก็ save งบด้วยในราคา 500 แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Chromecast with Google TV ครับ ตัวหัวเสียบตรงเนี้ย ตัวรูเสียบอ่ะมันจะเป็น Type C เว้ย แล้วอัตราการกินไฟมันอ่ะ มันมากกว่าตัวนี้เว้ย ไม่สามารถใช้สายแล้วก็เสียบทิ่มกับทีวีได้นะ ถ้าทิ่มปุ๊บไฟมันจะไม่พอ แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ ส่วนตัวเนี้ยมันไฟพอเว้ย สามารถทิ่มกับทีวีได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้เจ้าตัวเนี้ยเจ้าหัวชาร์จเนี่ย ซึ่งมันทำให้การเก็บสายมันง่ายขึ้น แล้วก็ไม่รกรุงรังด้วยนะครับ เวลาติดกับทีวีเนี่ยก็สามารถซ่อนไว้ด้านหลังของทีวีได้เลยนะ ผมคิดว่าอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่าเจ้าเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะ โอเคครับผมนี่ก็ลองเสียบแล้วลองติดตั้งดูเรียบร้อยแล้วผม ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะมีรายละเอียดให้เราต้องแบบอัปเดตเพิ่มเติมนะผม เดี๋ยวเราทำการเปิดโหมดผู้พัฒนาก่อนแล้วกันนะครับผม ตรงไหนนะ อันนี้ด้วยไม่ใช่นี่หว่า เกี่ยวกับ น่าจะเป็นตัวนี้ปะโอเคครับ เปิดโหมดผู้พัฒนาเรียบร้อย แล้วก็ ปลดล็อกความแรงนะ ตึ๊ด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  อันนี้สามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะ ใครอยาก สำหรับใครที่อยากจะ ทำให้เครื่องมันเร็วขึ้นนะ อันนี้ผมขออนุญาตลดการเคลื่อนไหวเป็นปิดไปเลย มันก็จะแบบ ไม่มีแบบเนี่ย เห็นปะ เนี่ย เวลาปิด เวลาเปิดเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวแบบช้าลง อ่ะ พอปิดแล้วปุ๊บ มันจะเร็วขึ้น อันนี้ก็บังคับใช้ไปเลย ก็ประมาณนี้นะ ลองตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับผม buffer ตรงนี้ปิดเลยก็ได้ สำหรับใครที่ไม่ต้องการ ผมก็ปิดนะ มันก็จะแบบเมียบ มันจะไม่มีรีรอ ไม่รอช้าอะไรเงี้ย เวลาเปิดปุ๊บมันก็เด้งเข้าเลยอย่างเงี้ย อันนี้ดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้ง อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ทำ แล้วก็เดี๋ยวโหลดแอปก่อน เน็ตก่อนนะฮะ เน็ตของผมคือ 1000/500 นะ ดูดีว่าตอนนี้มันจะ test ขึ้นไหม จากครั้งที่แล้วเนี่ย มันวิ่งประมาณ 300/200 หรือประมาณ 300/100 นี่แหละ ตัวเก่านะ คือตัวนี้วิ่งเท่าไหร่ ดาวน์โหลด อัพโหลดเท่าไหร่ 100 250 ก็ใกล้เคียงกันนะ ตัวโมเด็มที่รับสัญญาณ 5G ครับ แต่ว่ามันวิ่งเท่านี้ก็ถือว่า พวกคอนเทนต์น่ะ มันสามารถเสพได้ยัน 8K นะ ผมค่อนข้างโอเคอันนี้ โดยทั่วไปแล้ว ปกตินะฮะ อันนี้ นะฮะ โดยทั่วไปแล้วที่ปกตินะครับ สามารถที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ยก็คือแบบดูได้หมดเลย ไม่มีการติดขัดนะครับ ต่อไปเรามาดู YouTube นะครับ ขออนุญาตเช็คตัว 4K ก่อนนะครับ ว่ามันขึ้นหรือเปล่า นี่ฮะ ขึ้นเป็น 4K HDR ด้วยนะ ไม่มีอาการกระตุก ชัดเจน เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟแป๊บหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้ ชัดมาก ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนลงแอปแล้วกัน สำหรับใครที่สนใจก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดซับ กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้ลงปีใหม่พอดี งั้นก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วย บ๊ายบาย ไปละ เย้